ท่านสมาชิกครับ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาและก็ประเทศไทยของเรานั้น ทำให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมากนะครับ พวกเราสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านนะครับขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียชีวิตและครอบครัวด้วยนะครับขอเชิญท่านสมาชิกสภาทอล์คได้ร่วมกันยืน ไว้อาลัยณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ
ออกทางโน้นออกทางโน้น
เหตุเหตุการณ์สงบแล้วครับ ท่านท่านสมาชิกครับ เหตุการณ์สงบแล้ว
เดี๋ยวโอ้โห
เงียบแล้วเงียบแล้ว สมาชิกครับ เปิดเปิดประชุมแล้วครับเปิดประชุมแล้วครับ
กลัวกลัว กลัว กลัว กลัว
กลัวกลัวกลัวอะไรครับ
กลัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรครับ
น้องเขาต้องกลัวพวกคุณมากกว่าครับผม
ใช่
พวกคุณไม่น่ากลัวครับน้องน่ากลัวพวกคุณมากกว่าครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อะไรนะ
ค่ะ
โอ้หน้าเหี่ยวอย่างนี้เลยแล้ว
หมายถึงคุกคามค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
โอ้โหนี่ยังไม่รู้อีกว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ผมสงสัยครับ
ความดัน
วิงเวียนหรือเปล่าคะ
ป่านนี้แล้ว
มีเดี๋ยวครับท่านประธานครับผมขออนุญาตครับ
นี่
ท่านรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีครับ เดี๋ยวครับ
รัฐมนตรี
รัฐรัฐมนตรี
รัฐมนตรีครับ
รัฐมนตรีฟังก่อนครับ
เขาหยุดแล้วนะครับตอนนี้แผ่นดินหยุดแล้วครับ แต่ผมลักษณะลักษณะท่านน่ะอยากโชว์กางเกงช้างมากกว่า
ท่านประธาน
ผมดูท่านก็ออกครับให้ออกมาวนเวียนวนเวียนอยากโชว์กางเกงช้างมากกว่าครับ
ใช่ใช่ครับท่านประธาน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นอะไรครับลายทั้งตัวเลย ตัวอะไรครับลายแบบนี้
ตัวอย่างนี้แหละครับเขาเรียกว่าลายช้างครับ
โอ้นี่ลายช้าง
นี่คือครับชุดเตรียมพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ แผ่นดินขนาดเนี้ย แผ่นดิน ไม่ไหวครับท่านประธาน
แผ่นดินไม่ไหวก็คือแผ่นดิน
ก็คือ มันเอาไม่อยู่ครับแผ่นดิน แผ่นดินมันไม่ไหว ไม่ไหวแล้วครับ สำหรับกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทรามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรัมย์อุดมราชนิเวศ
ท่านสม
มหาสถานอมรพิบาล อวตารสถิต
ท่านประธานไม่เลิกเว้ย
ขนาดนี้
ฮะ
บ้านเมือง
ท่าน
ไม่ท่านประธานเลิกอ่ะ
ท่าน
ท่านท่านประธานคะ
ท่านสมภาคฮะ
ท่านท่าน
ท่าน
ท่าน
ประธาน
ประธานครับ
ท่าน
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 ประธาน
ประธาน
ท่านสมภาค
ท่านประธานคะ
ท่านพูดชื่อกรุงเทพมหานครทำให้เสียเวลาการประชุมมากเลย
ท่านประธานคะ
ท่านประธานครับผมขอหลบใต้
ฮะ
ร่มเงาของท่านประธานในแผ่นดินมันไม่ไหว
ไม่ไม่ ไม่ต้องหลบแล้วแผ่นดินมันหยุดไหวแล้ว มันท่าทางจะไม่ไหวกับท่านแล้ว
ท่านประธานคะ
นี่ครับ
ท่านประธานครับ
เรา
ท่านประธาน
ท่านสมภาค
ผมตำแหน่งอะไรครับ
ท่านลืมตำแหน่งไปเลยใช่ไหมฮะ อันนี้ตกใจใช่ไหมครับ
มันตกใจ
ผมผมว่าไม่ต้องออกจากตำแหน่งไปเลยดีกว่า
ท่านดูสิครับ ฟันผมขาวไปหมดแล้ว
มันมัน มันมีเหตุผลอะไรครับ
ก็ตกใจจนฟันซีด
ผมว่าท่านถึงขั้นลืมตำแหน่งท่านออกจากตำแหน่งไปเลยดีกว่า
ท่านประธานคะ
ท่านประธานครับ
ประท้วงค่ะ
ครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ท่านประธานครับ
อ้าว ถึงขั้นจำชื่อไม่ได้
มันตกใจ
ท่านประธานครับ
เอาเอาเอาอย่างนี้
ท่านประธานคะประท้วงค่ะ
ท่านจะคุยกันสองคนเหรอท่านประธานครับ
เดี๋ยว ท่านต้องไปนั่งประจำที่ของท่านครับ
ครับ
ประจำที่เลยนะครับ
ไม่ใช่
นะกลัว กลัว
ท่านประธานครับแนะนำให้ท่านประธานยืนครับท่านประธานต้องยืนแล้วนะครับ
เออ
ไม่ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะไม่นั่งแล้วนะฮะ
ถ้ากลัวอย่างนี้ก็กลับไปบ้านเลยดีกว่าครับผม
ไม่ใช่
ไม่ต้องมาประชุมหรอกครับเมื่อกี้พูดชื่อกรุงเทพยังพูดผิดเลยครับท่านประธานครับ
มันกลัว
มันบุรีรมย์ไม่ใช่บุรีรัมย์ บุรีรมย์มหาสถานไม่ใช่บุรีรัมย์ บุรีรัมย์มันบ้านท่านเนวินแล้ว เออคนอื่นก็จะรอดหมดท่านจะตายคนเดียวนะครับท่านประธาน
ท่านประธาน
เนี่ย
แผ่นดินไหวครับท่านประธานครับประเทศไทยกรุงเทพมหานคร
ประท้วงค่ะ
แปดจุดหนึ่ง ลิตรครับท่านประธานครับ
ครับ
ฮะ
ฮะ แปดแปดจุดสองครับท่านนายก
ใคร ใครถามครับ
คนกันเองเขาลดให้
ยกใหม่เดี๋ยวยกใหม่ไอ้นี่พูดเสร็จแล้วยกใหม่
อ่า
อ๋อลดให้หนึ่งเหรอ
รถให้หนึ่ง
โอเคครับได้ครับท่าน
แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ผมรู้สึกได้
แล้วพี่อ่ะ
นั่งอยู่บ้านรู้สึกโอ้โหนี่อย่างนี้เลย วินหัวครับท่านประธาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เขาเรียกเวียนหัว
วิน
คนที่ไหนวินหัว
วินหัว
เวียนหัว
เวียนหัวรู้สึกว่าตัวเองไม่สบายหนักหรือเปล่า
เวียน
เออ
ปรากฏว่าไปมาไม่ใช่แล้ว
คือ
เสาหน้าบ้าน
เสา
เสาอะไรนะ เสาไฟฟ้า
เสาไฟ
เสาไฟ เสาไขว่คว้าหน้าคนใต้ครับคนใต้อยู่ข้างบ้านคนใต้ฮะ
อ๋อ
พูดใจไม่ชัดนะคนใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับท่านประธาน
เสาไขว่หน้าบ้านมันไขว่อย่างนี้เลย
เสา
ที่ปรึกษาครับตกลงคนที่ไหนแน่ครับเดี๋ยววินเดี๋ยวนะ
ผมคนนคร คนนครนะ
นครนะ
นคร
นครไม่มีวินนะครับ
นครซี่ นครซี่
อะ นครนครศรีธรรมราช
คอนราจิมา
แผ่นดินไหวท่านประธานแต่ผมนี่ที่ปรึกษาจะไม่ไหวแล้ว
ยังไงครับ
อาการมันหนักเลยครับเมื่อวานไข้ขึ้นเลยครับ ประธานต้องขออนุญาตนะครับท่านประธานครับ
ครับครับ อ้าว
เนี่ยเป็นห่วงคนไข้ที่อยู่โรงพยาบาลนะ
อ้าว
เอ่ยชื่อได้ไหมครับ
ใคร
โรงพยาบาลนี่แฟนคลับ เอฟ ซี ของเราตั้งสภาทอล์คทั้งทั้งทั้งโรงพยาบาลเลยครับ
อ๋อปกติท่านเข้าโรงพยาบาลอะไรครับ
ผมปกติผมเข้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนทิเบศร ต้องขอบคุณพยาบาลและคุณหมอมากเลย เอฟ ซี รายการสภาทอล์คเรา
ครับ
ท่านบอกว่ายังไหวอยู่ไม่ใช่แผ่นดินยังไหวอยู่ที่นั่นไม่เป็นไรคนไข้ไม่ต้องอพยพแล้วครับ
โอ
คนไข้วิ่งหนีกันเองครับท่านประธาน
้ คน คนไข้ถอดสายน้ำเกลือวิ่งเองเลย
เป็นประธานทำคือวิ่งเองพยาบาลไม่ต้องทำงานครับ ต่างคนต่างวิ่งครับท่านประธานครับเอ้า
แล้ว
เหตุการณ์เกิดมาหกสิบห้าปีแล้วเพิ่งจะเจอครั้งแรกในชีวิต แต่ก็ยังรอดไปได้ขอให้พี่น้องคนไทยทุกท่านนะ จงปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไปที่ไหวนั่งสังเกตดูเสาหวยหน้าบ้าน
อ่า
ถ้าเสาหวยคว้ามันแกว่งก็แสดงว่าแผ่นดินมันเวยครับท่านประธานนะ
อ่า
ขอบคุณครับท่านประธานที่เรา
ตอนนี้ก็คงจะหายวินแล้วนะ
หายวินแล้วครับท่านประธาน
โอ้ไป เข้าโรงพยาบาลรู้ตัวยัง
ท่าน
ท่านท่าน
ว่าไฟหายไปแล้ว นะ
ท่านประธานครับ
โรงพยาบาลแอบตัดไฟไปแล้ว
ท่านประธานครับ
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 ก่อนก่อน
ยังไงครับ
ลุงขออนุญาตครับท่านประธานครับขออนุญาตครับ
เอา ลุงกับหลานใครจะพูดก่อนกันครับ
ครับผม ผมผมอยากจะถามท่านประธานสักนิดนะครับ
ยังไงครับ
แตงโมใครครับ
อ้าว แล้วแล้วท่านไปเอามาจากไหนเนี่ย
ตอนชุลมุนครับท่านประธาน คือถ้าแตงโมใครเป็นเจ้าของก็มารับได้ที่กระทรวงพาณิชย์นะครับ
อ๋อตอนแผ่นดินไหวมันมันกลิ้งไปหาท่านเหรอครับ
ครับท่านครับ
โอ้คนมีวาสนาอ่ะ
ท่านประธานครับ ไอ้แตงโมนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ
ครับ ยังไงครับ
แต่นาฬิกาผมหาย หายไปเรือนหนึ่ง ท่านอย่าไหวบ่อยนะครับเอาเดี๋ยวกล้องดูได้ว่านาฬิกาผมหายได้ยังไง
ครับครับเดี๋ยวท่านชวลิตอยู่อยู่ใกล้ๆพอรู้ไหมครับ
ขอขออนุญาตท่านประธานครับคือพอดีผมเป็นห่วงเพราะว่านาฬิกาท่านยืมคนอื่นมา ผมก็เลยเอามารักษาไว้ให้ครับช่วงชุลมุน <laughs> อยู่อยู่นี่ครับหลวงพ่อ
โอ้
ท่านชวลิต
ทำไมถึงคืน
เอาเอาเอามา
อย่าคืนเลยเพราะไอ้เนี่ยของปลอม
อ้าว ถึงว่าเบาๆ
แต่ถ้าของจริงก็ยืมมาเนี่ยนะ
อ่า
ตายหมดแล้ว
เอา
ดีที่มีคนเอามาคืน ไม่งั้นท่านจะเอาที่ไหนไปคืนเพื่อน อุตส่าห์ยืมเข้ามานะ ท่านที่ปรึกษาก็ทำแผ่นดินไหวหายไปหนึ่งลิตรนะ แปดจุดสอง เหลือ แปดจุดหนึ่ง เลย ท่านสมภาคก็ทำบุรีลมเป็นบุรีรัมย์ไปเลย
สภาทอล์ค